สวัสดีครับมาวันนี้พบกับ All New สองพันยี่สิบ รถป้ายแดงๆนะครับวิ่งตรงมาจากจังหวัดระยอง มาชมกันครับวันนี้มาทำอะไรมั่งนะครับ อืม นี่ครับผม All New สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้วิ่งตรงมาจากระยองนะครับ ตัด โทรตอนเที่ยงนะครับ มาถึงเลยนะครับตอนเย็นๆประมาณสักสี่โมงนะครับ สามสี่โมงนะครับถึงประมาณสามสี่โมงมาดูกัน นี่ครับ นี่ครับผม จัดสอง Giant เอ็กซ์ แอล โฟร์ นะครับ รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบสี่คันนี้เติมลมห้าสิบพอ นะห้าสิบนะ นี่ครับคันนี้เติมลม Giant เอ็กซ์ แอล โฟร์ ครับรัดด้วยยางสอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้านะครับ ได้ครับได้ครับ
หนึ่งแปดห้าห้าห้าครับ
หนึ่งแปดห้าห้าห้า
มียี่ห้ออะไรบ้างแล้วก็
หนึ่งแปดห้าห้าสิบหกเดี๋ยวสักครู่ครับ สักครู่นะพี่ ไอ้หนู บินอยู่ไหนวะ ฮะ สองสองห้า พี่จะขอเบอร์ทิ้งไว้ได้ป่ะผมโทรแจ้งได้ป่ะพอดี
ได้ได้
พอดีติดละ
อะไรนะครับ
ติดไลฟ์สดอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ก็ได้
ได้เดี๋ยวไป
ไอ้หนูจดเบอร์โทรไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมแจ้งทางไลน์
ได้ได้
เผื่อใส่ให้มันนิ่มกว่านี้ได้ อันนี้เป็น Giant เอ็กซ์ แอล โฟร์ นะครับ นี่ครับขอบสิบห้านะครับ ขอบสิบห้านะครับสองพันยี่สิบกับรถสองพันยี่สิบนะครับตัวนี้ต้องใส่ Giant เอ็กซ์ แอล โฟร์ นะครับขยับไปไปนี่ครับ หล่อๆเลยนะครับนี่หล่อๆครับ Giant เอ็กซ์ แอล โฟร์ อีกแล้วนะครับใส่รัด ใส่ All New สองพันยี่สิบนะครับ All New สองพันยี่สิบนะครับ นี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าจะล้นไหมนะครับล้นไหมพี่ก็ชอบล้นๆนะครับเจ้านี้นะครับล้นนิดๆนะครับชอบล้นนิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ล้อหน้าก็จะเป็น เน้นการใช้งานนะครับ ไม่เน้นล่อนมากนะครับตอนนี้นะครับไม่เน้น นี่ครับ ใส่ตัวนี้นะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับแม็กยูต้านะครับขนาดไซส์แปดนิ้วครึ่ง แปดจุดห้า นะครับรัดด้วยยางสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับจบจบครบแน่นอนนะครับ สองพันยี่สิบต้องต้องใส่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแปดนิ้วครึ่งนะครับใส่แล้วไม่ร่อนนะครับไม่ค่อยดึงซ้ายดึงขวานะครับแบบวิ่งนิ่งๆเลยครับตัวนี้นะครับ ถ้าวิ่งนิ่งๆต้องตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับไอ้แดงๆครับพี่ก็วิ่งตรงมาจากระยองนะครับนี่ครับ นี่สวยๆเลยเดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับเป็นยังไงมา เอามาดู ต้าสล็อตทำการสอดใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตาสล็อตน็อตสีฟ้านะ อันนี้เจ้าของครับ สวัสดีครับพี่แน่ มาจากไหนครับ นี่เดี๋ยวดูหน้ารอๆก่อนแน่เผื่อมาซื้อคอนโดอยู่แถวนี้อ่ามาจากไหนครับพี่ครับ
มาจากระยองครับ
มาจากระยองนะครับ รู้จักล้อตะเก่งได้ไงครับ
ก็พอดีไปธุระทางใต้พอดีเจอน้องอยู่คนก็แนะนำ
อ๋อ เจอลูกค้าทางใต้นะครับ แนะนำมานะครับ รถขายทุเรียนเหรือพี่
ก็อ่ารถขายทุเรียน
รถขายทุเรียนนะครับ เป็นวีโก้นะครับขายทุเรียนสีขาวปั๊บสี
ไม่ใช่วีโก้อ่ะน่าจะรีโว
รีโวรีโวสีขาวไหมพี่
ขาว
อ๋อรีโวสีขาว ผมไลฟ์ลง YouTube ดูเมื่อกี่วัน
ตัวล่าสุดอ่ะ
นะฮะ ตัวล่าสุดใช่ใช่ใช่
ป้ายแดงป้ายแดง
อ่าขอบคุณมากๆครับ นี่วิ่งตรงมาครับ โทรตอนเที่ยงนะครับ มาโผล่นี่มันบ่ายสามนะพี่นะ บ่ายสามนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันนี่ครับ ฟิตฟิตนะครับ บรรทุกได้จริงนะครับ ระดับสามตันห้าถึงสี่ตันนะครับ สบายๆครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องกลัวเลย บรรทุกได้เต็มที่เลยนะครับ สอดใส่ด้วยต้าสล็อตแห่งเมืองมะขามหวานนะครับ เพชรบูรณ์นี่ครับ น้องใหม่ไฟแรงครับ ดูทรงผมครับ คมกริบนะครับ เมื่อวานตัด ตัดที่บ้านมานะครับ แฟนผมตัดให้นะครับรอเลย เมื่อเช้าเจอนักศึกษาด้วยนะครับ เจอนักศึกษาแซวเมื่อเช้า <laughs> เมื่อกี้แท็กไปด้วยแล้วแฟนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ขอขาดขอขาด
เจ๊เห็นได้ไง
<laughs> นี่นะครับ ดูครับนี่ครับ เหงื่อเหงื่อเยิ้มนิดๆนะครับ วันนี้งานเยอะนะครับ ช่วงบ่ายมาก็ไม่ได้พักกันเลย ตั้งแต่กินตับหวานนะใช่ไหม
อะไรอะไร
อ่าตั้งแต่กินตับมาก็งานเยอะตลอด นี่ครับเนียนๆครับ การใส่ครับ ยิงปอนเดียวนะพี่เนี่ยยิงปอนเดียวไง เอาเอาแค่นี้พอไหม
เอา
ปอนเดียวปอนเดียว
ตอนเดียวอยู่
นี่ครับต้าสล็อตนะครับ
เบิร์นยางไม่ขาดกันใช้ได้แล้ว
ฮะ
ถ้าเบิร์นยางแล้วไม่ขาดกันหรือว่า
นี่ burn ยางด้วยไง <laughs> พี่บอก burn ยางไม่ขาดใจได้ <laughs> เจ๊มาด้วยนะครับนี่เจ๊มา
แล้ว
นี่ครับ สวัสดีครับเจ๊ครับแน่ เจ๊นี่พกตังมาเลยครับพกตังมาเต็มกระเป๋านะครับกับวันนี้มาจัดหนักเรียบร้อยแน่นอน ขอบคุณมากๆเลยครับมาจากระยองครับ สนใจแม็กยางทักเข้ามานะครับที่ล้อตะเก่งนะครับสาขาธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับเรามีแม็กทุกสีทุกลายตอนนี้อ่าตอนนี้แม็ก เพาลอย ลาย อาร์ พี เอฟ วัน สีบอลเข้าแล้วนะครับลาย อาร์ พี สีบอลนะครับของเพาลอยนะครับ ออฟเซ็ตลบห้าห้าของเข้ามาแล้วนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับสี่สิบลูกนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับฉัตรชัยนะครับสวัสดีบำรุงนะครับคุ้มเดชนะครับสวัสดีพี่วัชรพงศ์นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ติดตามการรับชมนะครับกับยี่สิบสองท่านนะครับมา ต้าสล็อตสอดใส่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ต้องปลดปล่อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้เขื่อนจะแตกแล้ว <laughs> นะครับเขื่อนเขื่อนก็แย่แล้วครับแทบพังนะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี จากต่างแดนนะครับพี่อยู่ไหนนะครับ อันนี้อยู่เมืองนอกนะครับ เอฟ ซี อยู่เมืองนอกนะครับโทรมาสั่งล้อแม็กไว้นะครับ สั่งไปแล้วพี่แต่ยังไม่ได้นะพี่ไอ แต่สั่งเป็นเดี๋ยวผมจะส่งไปในแชทอีกทีหนึ่ง ซี อี ซี อี ยี่สิบแปดสีทองเหมือนกันนะครับที่พี่สั่ง แต่ยางมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูยางก่อนนี่ จัดใส่ อีโซนี่ยางมาแล้วนะพี่เขาสิบสี่นี่ครับนี่บรรทุกได้จริงนะครับสามตันห้านี่พี่ดู นี่นี่ครับผมยางมาแล้วนะครับสั่งมาให้เพื่อพี่โดยตรงเลย นี่ครับเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับเดี๋ยวล้อหน้ามาจะส่งให้เลยนะครับ ไปถึงจบเลยทีเดียว นี่ เอฟ ซี จากต่างแดนนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวของมาล้อหน้ามาปุ๊บจะส่งให้เลยนะครับ อ่าสนใจทักเข้ามาเลยครับที่ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับสวัสดีครับ